Click, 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 flash, flash.
You, you, you beautiful, baby.
Oh, eight. Click,
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style ค่ะ ก็กลับมาพบกับกี้อีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานใช่ไหมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กี้ก็จะมาสอนการลงเข็มนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อเซตรักษาหลุมสิวของ ARIKA ไปนะคะ ก็ เราจะมาลงเข็มไปด้วยกันวันนี้เอาล่ะนะคะ ส่วนเรื่องข้อมูลต่างๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้อยากทราบอะไรก็ติดต่อทางช่องทางที่กี้ขึ้นให้ได้เลยนะเอาล่ะลูกค้าทุกคนนะคะกี้ เพิ่งที่จะล้างหน้าเสร็จนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะมา เช็ดหน้ากันก่อนนะคะ ด้วยน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือปกติเลยนะคะ มีขายที่เซเว่นโลตัสวัตสันร้านขายยาทั่วไปนะคะ กับสำลีแบบนี้นะคะ สำลีเนี่ยกี้แนะนำให้เป็นสำลีแบบ แบบตัดขอบนะคะ มันจะไม่ยุ่ยนะคะทำความสะอาดหน้าเลยนะคะ เช็ดนะคะ พื้นหลังสวยไหม น้องชายกี้มาอยู่ด้วยนะคะ เขาก็เลยทำให้กี้นั่นเอง เขาบอกว่าเขาเบื่อ เขาก็เลยหาสถานที่แล้วก็ ทำพื้นหลังให้กี้ใหม่เลิศปะเลิศปะ เออสวยอยู่นะ เช็ดไปค่ะใต้คางด้วยนะคะ นี่ของกี้ก็สะอาดนะคะ ไม่มีอะไรดำๆเลยเพราะว่ากี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ เรียบร้อยนี่คือเสร็จถ้าใครเช็ดแล้วดำก็เช็ดต่อไปนะคะ เอาละ เราเตรียมหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มีแอลกอฮอล์แบบนี้สีฟ้าสำหรับแช่เข็มนะคะ เราจะมาแกะกัน เปิดกระปุกมานะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ คือมันจะซีลมาอย่างดีนะคะอ่ะถอดฝา แช่ลงไปในแอลกอฮอล์ก่อน เดอะสแตมป์ก็โดนซีลมาเรียบร้อยนะคะ นี่ก็ต้อง แกะพลาสติกซีลออกก่อน มันมีซีลนอกกล่องแล้วก็ซีลในกล่อง นะคะ แกะก่อน นี่แล้วเราก็จะได้เข็มมาแบบนี้นะคะ ก็โดนซีลอีกแล้วก็แกะอีกนะคะ พอแกะมาเนี่ยมันจะเป็นเข็มใหม่ใช่ไหมก็เข็มใหม่ยังไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ก็แช่กับน้ำแอลกอฮอล์ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนการล้างเข็มกี้มีสอนอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ซื้อไปนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะก็ถอดฝาออก แช่ลงไปก่อนใช้ประมาณสิบนาทีนะคะ ระหว่างนี้เราก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วเราก็มาลงยาชาไปด้วยกันค่ะทายาชานะคะ ก็แกะมาให้เรียบร้อยนะคะ เสียบหัวเข้าไปนะคะ แกะให้เรียบร้อยแล้วเราก็ ขั้นตอนการทายาชา ใช้มือก็ได้ค่ะไม่เป็นไร บีบมันออกมานะคะ แล้วก็ทาไปบางๆ แล้วก็นวดนวดนวดให้มันเข้าผิวเราก่อนนะคะ มันจะเหมือนครีมมันจะไม่เป็นสีขาวอะไรปะอ่ะฮะ ทาไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ กี้จะทำทั่วใบหน้านะคะ กี้ทาทั่วใบหน้า จมูกกี้ไม่ทำ กี้ไม่มีปัญหานะคะ มีปัญหาตรงไหนจะลงเข็มตรงไหนทาตรงนั้นนะคะ ทาทานวดนวดกดกดนะคะ ในรอบที่หนึ่ง แล้วก็รักษาความสะอาดด้วย หน้าผากนิดนึง
โอเคขมับนะคะ ทาไปบางๆก่อนหนึ่งรอบนะคะ
พอเราทาได้หนึ่งชั้นแล้วนะคะ ชั้นต่อไปคือทาหนาๆ มันจะมองไม่เห็นเนาะ มันก็อาจจะดูยากนิดนึง แต่เราก็เรียกปริมาณออกมาแบบหนาๆ นึกออกปะคะ หนานะ หนานะ ราคาไม่แพงนะ ถ้าหมดซื้อใหม่ได้นะ โอเคค่ะ ทาลงไปนะคะ ใช้ความรู้สึกเราเลยค่ะว่ามันแบบ เออ มันหนา คิดถึงจังเลยทุกคน คิดถึงมากเลยนะคะ นี่แหละ หนาอีกนะคะ หนานะคะ เนี่ยค่ะเวลาว่าว่า ว่า พอความรู้สึกว่ามันหนาเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยค่ะ ว่ามันจะเป็นแบบ เป็น เป็นชั้น ชั้น ชั้นขึ้นมาค่ะ เราจะสัมผัส สัมผัสได้นะคะ ทาลงไปเลยนะคะ แล้วกี้ทาคางทำไมกี้ไม่ทำคาง โอเค โอเค ข้างนี้กี้จะทาหนักหน่อยนะคะ ตอนนี้ผิวกี้ดีขึ้นมากเลยนะคะ มากเลยนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ โอเคนะ ก็เช็ดมือกันก่อนนะคะ เช็ดมือให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดทับด้วยฟิล์มห่ออาหารนะคะ มันแบบนี้นะคะ ปิดทับด้วยฟิล์มห่ออาหาร ถ้าไม่งั้นอ่ะ มันยาชามันจะไม่เข้าผิว ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ต้องเตรียมพร้อมนะ เพราะว่าหลังที่ซื้อกันไปอ่ะ กี้ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เตรียมอะไรไปบ้างนะคะ ปะลงไปหน้าผาก แล้วก็ขมับ เหมือน superwoman เลย ต่อไปตัดลงมาที่บริเวณแก้ม ปะลงไปที่บริเวณแก้มแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ กี้ก็แปะเรียบร้อยแล้วนะคะ กี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาแกะยาชาระหว่างนี้เราก็ไปล้างมือ ไปนอนดูหนังหรือดูคลิปวิดีโอเก่าๆของกี้เล่นไปก่อนนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาแกะแล้วก็มาเช็ดยาชาพร้อมกัน แล้วเราก็จะมาลงเข็มไปด้วยกันค่ะ เจอกันค่ะ ตะกี้มีปัญหาเรื่องไฟนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าหน้าเราจะตึงๆ แล้วก็ชาๆมากนะคะ เรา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 จับจับเนี่ยเรารู้สึกแบบตึงๆนะคะ โอเค เอาเข็มปากกาขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าใช้เข็มนะคะที่ เอ่อมีความแฉะกับแอลกอฮอล์อยู่นะคะ ในการลงหน้าเนี่ยมันจะ ทำให้แสบนะคะ โอเค เราจะเริ่มจากการใช้นี่นะคะ เพนสแตมป์นะคะ เน้นหลุมลึกทั่วใบหน้าที่คุณมีนะคะ ก็ถ้าใครมีเยอะก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะคะ เน้นหลุมลึกทั่วใบหน้านะคะ หรือถ้าใครมีน้อยประมาณสิบนาทีนะคะ กี้จะบอกอย่างหนึ่งรักษาความสะอาดให้มากๆนะคะ แล้วก็ทำตามอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็ หน้าผากเนี่ยกดสุดเข็มไม่ได้ จมูกกดสุดเข็มไม่ได้ คางกดสุดเข็มไม่ได้ ขมับกดสุดเข็มไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหนังแล้วก็กระดูกเลยนะคะ แต่ว่าตรงแก้มมันยังมีเนื้อมีไขมันนะคะ กดสุดเข็มได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กี้จะลองพยายามหาดูว่าตรงไหนคือหลุมที่กี้ควรจะเน้นบ้างนะคะ เน้นหลุมลึกนะคะ สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที แล้วแต่ว่าเป็นเยอะเป็นน้อยนะคะ เริ่ม ทิ่มลงไปมันจะรู้สึกกึบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าทำแรง อย่าทำให้มันช้ำนะคะ กดลงไปที่หลุมลึกของเรา อยากเน้นตรงไหนกดลงไปนะคะ แล้วก็ ขยับช้าๆนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญ คือการขยับช้าๆ ถ้าใครมีกระจกแบบตั้งนะคะ ก็จะดีมาก แต่ว่าที่ไม่มีเนาะ ถ้าใครแบบว่ามีแก้มเยอะหรือแบบว่า เอ้ย รู้สึกว่าไม่เข้าก็ต้องดึงหน้าไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆใช้เข็มทิ่มลงไปนะคะ แล้วก็ท่องไว้อย่างหนึ่งด้วยนะคะ คือไม่เจ็บไม่สวย ไม่เจ็บไม่หล่อนะคะ อันนี้คือต้องบอกเลยว่า มันต้อง มันต้องเจ็บบ้างนะคะ ถามว่ามันไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ กี้ก็บอกไม่ได้นะคะ ว่าจะให้ทิ่มกี่นาทีกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาแค่แบบว่าเป็นแดงๆแบบว่าส่วนเลือดออกไม่เลือดออกแล้วแต่คนนะคะ สมมติว่าใครที่เกล็ดเลือดดีเลือดก็ไม่ออก ใครที่มีผิวหนาเลือดก็ไม่ออก แต่ว่าแดงก็ได้ผลทุกคนนะคะ ไม่ต้องพยายามไปกดมันให้มันช้ำหรือแบบว่า ให้มันมีเลือดไหลนะคะ ไม่ต้องนะคะ ดูดิ ครั้งนี้ของกี้เนี่ยก็ไม่มีเลือดไหลเลยนะคะ กี้ห่างการทำเนี่ยไปนานมากเลยนะคะ ห่างการทำไปนานเหลือเกิน ประมาณสี่เดือนได้นะคะ ไม่เห็นอะ ถ้าใครมีเยอะมีทั่วหน้านะคะ ก็เอ่อเริ่ม นะคะ สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที กด stop ไว้ก่อนก็ได้นะคะ กด stop ไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทำจนครบเวลาแล้วก็ค่อยมาเปิดใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะว่า เรามีไม่เหมือนกันแล้วอะ ตรงหน้าใครมีรอยดำรอยแดงจากสิวก็ทิ่มลงไปก็ได้นะคะ หน้ากี้ไม่แดงเลยอะ เอียงเข็มขึ้นนิดนึงก็ได้นะคะ มันก็จะเข้าไปแล้วมันก็จะกรึบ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  หน้ากี้ด้านแล้วมั้งไม่มีเลือดเลย กี้ใช้เข็มปากกานะคะ ในการจิ้มบนหน้าผาก คือกี้จะรักษาตรง เอ่อ รอยสิวตรงนี้นะคะ สิวรอยนี้เกิดจากการใช้ น้ำยาปลูกผม เบาๆนะคะ ห้ามแรงเด็ดขาด โอเคค่ะ เมื่อครบเวลาของเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็เช็ดหน้าด้วยน้ำเกลืออีกรอบนึง ใครมีเลือดเช็ดเลือดนะคะ กี้ทำไปแล้วเนี่ย ประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ ก็ไม่มีเลือดเลยนะคะ คงจะด้านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกี้จะขอคลีนหน้าอีกรอบนึงก่อนนะคะ ใครมีเลือดเช็ดเลือดเลยนะคะ นะ เราจะได้ทำขั้นตอนต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับกี้คะเนี่ย ไม่มีเลือดเลยพระเจ้า แดงหน่อยเดียวเองอะในกล้องมันมีไฟไง แต่ของจริงคือมันแดง หน่อยเดียวนะคะ ตอนนี้ก็หน้ากี้กระแดงนะคะ กี้ทำเป็นกระจุดนะคะ ประมาณ สิบ นาทีของกี้นะคะ ใครเป็นเยอะ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ ทนเจ็บอ้าว ขั้นตอนต่อมา เซรั่มวิตามิน อี นะคะ เอริกา มองไม่เห็นด้วยนะคะ ก็เป็นเซรั่มวิตามิน อี นะคะ หรือวิตามิน อี เซรั่มนั่นเองนะคะ วิตามิน อี นะคะ วิตามิน อี เซรั่มเนี่ยนะคะ ก็จะช่วย ทำให้คอลลาเจนเนี่ยสร้างนะคะ อิลาสติน สร้างนะคะ แล้วก็บำรุงนะคะ ช่วยลดรอยสิวเนี่ยค่ะ ที่กี้ลงเข็มไปใช่ปะ มันก็ทำให้รอยสิวนั้นจางไวขึ้น ส่วนภาพรีวิวต่างๆ หลังจากนี้นะคะ ไปดูผลงานของกี้ได้นะคะ บน Facebook นะคะ แฟนเพจนั่นเองนะคะ เราจะ เมื่อกี้ให้ดู หลังจากลงเข็มปากกาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เช็ดเลือดออกนะคะ เราจะมาทาวิตามิน อี เห็นปะเออ กี้ใช้ประมาณ สองสาม หยด วิตามิน อี เซรั่มนี้สำคัญมากๆนะคะ ใช้ง่ายค่ะ ไม่ต้องอะไรเลย แค่บีบออกมาแล้วก็ทาบนหน้าเลยค่ะ นี่มันก็จะเข้าแล้วก็บำรุงได้ดีมากนะคะ นี่เลย กี้ใช้อีกได้เพราะว่ามีเยอะ หนึ่งขวดเนี่ย กี้ให้ไป สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ มันก็จะมีความรู้สึกบ้างนะคะ ก็ เตรียมความพร้อมเพื่อจะผลักวิตามิน ลงไปบนหน้าของเรานะคะ ต่อไป เสร็จแล้วใช่ปะทั่วหน้าแล้วใช่ปะ อ่าทาทั่วใบหน้า กี้ก็จะทำเข็มสแตมป์นะคะ ก็ เข็มสแตมป์ทั่วใบหน้านะคะจำไว้เสมอว่าทุกเข็มที่ลงผิวคือการสร้างรูขุมขนใหม่นะคะส่วนวิตามินเนี่ยไม่ต้องกลัวแพ้เพราะว่ากี้ไม่ได้ใส่พาราเบนแล้วก็ไม่ได้ใส่เขาเรียกว่าไม่ได้ใส่พาราเบนเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำหอมนะคะไม่ต้องกลัวแพ้เลยแล้วก็ปลอดภัยนะคะธรรมชาตินะคะอืม ลงเข็มสแตมป์ทั่วหน้าขยับช้าๆนะคะเอาล่ะพร้อมไหม หน้าแดงเห็นปะ มันมีขวัดมาเลย ทิ่มลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขยับช้าๆนะคะเห็นนะ กี้บอกเสมอว่าให้นึกถึง ให้นึกถึง มุ้งลวดนะคะอยากให้ผิวละเอียดแค่ไหนก็ลงให้ถี่ๆแค่นั้นแล้วก็ให้มันเป็นสีชมพูเสมอกันนะคะห้ามให้มันแบบ ห้ามให้มันเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ห้ามให้มันมีช้ำถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ยสีเสมอกันทั่วหน้าใช่ป่ะสีชมพูหลังจากนั้นน่ะจะทำให้หน้าใสแต่ว่าถ้าทำแล้วแบบว่ายังมีแบบเออเป็นสีแดงแบบว่าช้ำๆอ่ะ มันจะทำให้หน้าดำเหมือนเป็นฝ้าเนอะป่ะคะอันนี้กี้เตือนเสมอเลยว่าอย่าทำแรงเพราะว่ายาชามันจะทำให้ไม่เจ็บใช่ป่ะก็สนุกมือกันใหญ่เลยนะคะกี้ก็นี่ ทิ่มลงไปอย่างนี้นะคะแล้วก็กดช้าๆถามว่าเจ็บไหมเจ็บ เพราะว่ามันจะได้เป็นการเตือนสติทุกคนว่าเฮ้ยเจ็บนะอย่าทำแรงนะถ้าว่า เพราะว่าอันยาชาตัวเก่าอ่ะ มันทำให้แบบว่าเฮ้ยไม่เจ็บแต่ว่าเป็นไงพอไม่เจ็บใช่ป่ะมันก็ทำให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยมันไม่เจ็บฉันแบบว่าจะลงแบบหนักๆเฮ้ยไม่ได้สติมา หลังจากสีชมพูนี้ใช่ไหมทำให้หน้าใสนะคะ อืมกี้ก็จะกดแบบนี้เห็นนะ จะเห็นว่าหน้ากี้ออกชมพูระเรื่อละ กดลงไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ขยับช้าๆนะคะ แล้วก็กี้บอกเลยว่าจากกี้เนี่ยเป็นคนที่โตมาด้วยผิวผิวใบหน้าที่มัน แล้วการรักษาหลุมสิวเนี่ยทำให้หน้าหายมันถาวรเพราะว่ากี้ไม่ได้ลงเข็มมาสี่เดือนแล้วกี้ confirm จริงๆว่าหน้าหายมันถาวรทุกเข็มที่ลงผิวคือการสร้างรูขุมขนใหม่นะคะ เออลูกค้าที่มีหลายคนมากนะคะที่ได้ผิวดีกันไปกี้ก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็สำหรับสินค้าใหม่เนี่ยผลตอบรับก็ดีมากนะคะก็เพิ่งจะเปิดขายไปแบบ pre-order ไปก่อนแล้วก็ต้องพร้อมส่งแล้วใช่ป่ะตอนนี้ คน pre-order เยอะมากขอบคุณมากจริงๆนะคะประมาณหกสิบได้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยจริงๆไม่ว่าไม่เชื่อเลยว่าจะมีคนแบบเฮ้ย ยังรักกันอยู่มากขนาดนี้แล้วก็แบบเชื่อใจในคุณภาพกันนะคะ นะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากจริงๆอ่ะ ก็ดึงผิวไปว่าตรงไหนไม่ตึงนะคะก็ สำหรับใครที่มีรูขุมขนกว้างนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะก็ทำให้รูขุมขนเล็กลงแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะแต่ว่า สำหรับคนที่รักษาหลุมสิวทั่วไปเนี่ยตัวนี้เลยนะคะช่วยได้นะคะการลงเข็มเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เทคนิคการลงเข็มที่เราทำกันอยู่นี้ก็สำคัญแล้วก็ วิตามินที่เราใช้ก็สำคัญนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่กี้ให้เพื่อนๆไปเนี่ยคือสิ่งที่ดีแล้วก็สำคัญต่อเพื่อนๆต่อการสร้างผิวใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะกี้ไม่รู้กี้พูดมากไปหรือเปล่านะเพราะว่ากี้ไม่ได้พูดมานานแล้วนะคะกี้ก็มีข้อมูลอะไรก็อยากจะให้ไปหรือว่าใครอยากมาสอบถามส่วนตัวก็ตามข้อมูลด้านบนได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงหน้าแก้มนะคะใครที่มีแบบปัญหาเรื่องรูขุมขนหน้าแก้มก็กดลงไปนะคะก็ เห็นป่ะของกี้ไม่มีเลือดเพราะว่าเข็มที่กี้ใช้อ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วกี้ทำมาเยอะมากแล้วนะคะอืม เหมือนจะจิ้มสดเลยเนี่ย แล้วก็ขยับช้าๆเห็นไหมคะกดลงไปถ้าเพื่อนๆยังทำไม่เป็นเพื่อนๆก็ทำแบบช้าๆกดแล้วก็ขยับช้าๆขยับช้าๆขยับช้าๆนะคะ อืมนี่กดไปเลยค่ะ กดกดกดนะคะ กดเฉียงกดตรงกดเอียงหมุนเข็มนะคะทำเข้าไปนะคะไม่ต้องห่วง แล้วก็ท่องไว้เสมอว่าไม่เจ็บไม่สวยนะคะ หน้ากี้ชมพูแล้วแต่ว่าไม่ไม่มีเลือดเลยสักหยดอะ อย่าลืมนะคะว่าขยับช้าๆให้ผิวละเอียดนะคะ ถ้ายังทำไม่เป็นก็ค่อยๆทำไปแล้วก็อย่ากดแรงจนเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ว่ากดเบาจนเกินไป ให้มันพอดีพอดีนะคะลองดูครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นกันหรอกนะคะอาจจะมาครั้งที่สองครั้งที่สามทุกคนก็เริ่มเก่งกันแล้วนะคะ เออ เข็มนี้นะคะก็ทำอีกประมาณสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีเนาะแต่ว่าทั้งสองเข็มเนี่ยบวกลบกันเนี่ยก็คือขั้นต่ำต้องทำถึงสามสิบนาทีนะคะถ้าไม่ถึงสามสิบนาทีไม่ได้ผลแล้วก็คนที่เป็นหนักก็สี่สิบนาทีห้าสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะจะได้ผลมากๆเลยนะคะก็ส่วนวิดีโอการรีวิวต่างๆเดี๋ยวกี้ทำขึ้นมาเพิ่มให้นะคะว่าลูกค้าที่ใช้ของที่ร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วแล้วก็เอ่ สำหรับข้อมูลต่างๆของสินค้าก็สอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็ เอ่อ จะทำคลิปบอกให้ด้วยกับการบำรุงอื่นๆอีกมากมายนะคะ เมื่อลงเข็มครบแล้วใช่ไหมคะ ก็ ของกี้เนี่ยทำไปได้ประมาณเกือบ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ไม่มีเลือดเลยนะคะ หน้าแค่ชมพู กี้ก็จะเช็ดนะคะ เช็ด หน้าอีกรอบนึง แล้วก็ตบท้ายนะคะ วิตามิน อี ค่ะ ขวดเดิมเลยนะคะ บีบลงไป รอหน้าให้ก่อน บีบลงไปนะคะ แล้วก็ทาทั่วใบหน้า แล้วก็ไปนอนได้ค่ะ ก็คือว่าไม่ต้อง ทาอะไรต่อเลยแค่วิตามิน อี นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยมาบำรุงกัน แล้วก็หลังทำนอนไปเลยนะคะ ห้ามล้างหน้า แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ วันรุ่งขึ้นเราค่อยมาล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ค่อยบำรุงกัน ส่วนข้อมูลอื่นๆนะคะ ที่ซื้อกันไปกี้ก็มีข้อมูลให้ไปแล้วนะคะ เอาล่ะ แต่กี้จะมาทาวิตามิน แล้วก็ ไปนอนกันได้ ดูจริง ไม่ต้องห่วงเรื่องการติดเชื้อนะคะ เพราะว่าทุกคนเป็นคนสะอาดนะคะ ที่มารักษา หลุมสิวด้วยกันนี้นะคะ แล้วก็ประวัติไม่เคยมีลูกค้าคนไหนหน้าติดเชื้อเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมานะคะ รักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปล้างเข็มนะคะ แล้วก็นอน แล้วก็นึกถึงผิว แล้วก็หลบแดดนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ การรักษาหลุมสิวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันพักหน้า เราก็จะมาใช้สองตัวนี้นะคะ ภูมิใจมากๆของกี้นะคะ ก็การรักษาหลุมสิวกับกี้คือการรักษาหลุมสิวทุกวันนะคะ ก็ครีมตัวนี้สามารถทาได้ทุกวันเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นช่วยลดแดงนะคะ สองถึงสาม วันเท่านั้นหายแดงเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อนะ สำหรับคืนนี้เราต้องไปล้างเข็มแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวยไปด้วยกันนะ ไม่เจ็บไม่สวย